ลักษณะของชาติที่กำลังล่มสลาย โดยหลวงวิจิตรวาทการ ซึ่งได้เขียนถึงความแตกต่างของชนชาติ ที่มีวัฒนธรรมและความเจริญงอกงาม และชาติที่กำลังเสื่อมโทรมดังนี้ คือนิสัยของชนชาติที่มีวัฒนธรรม มี4ประการคือ 1. มีนิสัยก่อสร้าง 2. มีนิสัยรักความปราณีต 3. มีนิสัยงอกงาม และ 4. มีนิสัยต่อสู้ ตรงกันข้ามกับนิสัยของชนชาติ ที่ไม่มีวัฒนธรรม หรือชาติที่กำลังเสื่อมโทรม และชาตินั้นใกล้ถึงความพินาศล่มจม เราจะเห็นในนิสัยต่อไปนี้ ที่ปรากฏชัดคือ 1. นิสัยทำลาย เผา ชอบความรุนแรง 2. นิสัยหยาบหรือสุกเอาเผากิน หยาบทั้งคำพูด กระด้างทั้งหัวใจ 3. นิสัยร่วงโรย และ 4. เลี่ยงหนี ไม่รับผิดชอบ เอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้คนอื่น และนี่คือคำทำนายประเทศไทย 12 รัชกาล ของโหรหลวงในสมัยรัชกาลที่ 1 ในรัชสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีผู้เฒ่าเล่ากันต่อๆมา ว่าในรัชกาลที่ 1 วันหนึ่งเวลาเย็น ขณะที่พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ประทับอยู่ณตำหนัก ในขณะนั้นเองก็พอดี พระโหราผ่านมาจะเข้าเฝ้า พระองค์ก็เลยรับสั่งให้หา พระพุทธยอดฟ้าจึงเผยพระโอษฐ์ขึ้นก่อนว่า ท่านมาก็ดีแล้วท่านโหรา ฉันจะให้ท่านพยากรณ์โชคชะตา ของกรุงรัตนโกสินทร์ว่าต่อไปเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไร พระโหราจึงกราบทูลว่า พระอาญาไม่พ้นเกล้า การถวายคำพยากรณ์โชคชะตา ของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นเรื่องสำคัญ จำจะต้องตรวจการพยากรณ์ โดยความระมัดระวังจะต้องใช้เวลาถึง3 วัน จึงจะกราบทูลถวายคำพยากรณ์ได้ ครั้งแล้วท่านโหราธิบดี ได้จดปีเดือนวันเวลา ของวันที่ลงหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ ตามที่พระพุทธยอดฟ้ารับสั่ง แล้วจึงกราบทูลลากลับไป พอครบ3 วัน พระโหราธิบดี จึงมาเฝ้าพระพุทธยอดฟ้าตามนัด และได้ถวายคำพยากรณ์เป็น12 ยุคดังนี้ ยุคที่หนึ่งรัชกาลที่หนึ่งชื่อว่า มหาการ มีอธิบายว่า รัชกาลของพระองค์นี้มืดมาก ก็คือพระองค์ไม่รู้ที่จะดำเนินรัฐศาสนโยบายของประเทศ ไปในทางไหนดี เพราะเป็นระยะเริ่มก่อร่างสร้างกรุง ยุคที่สองรัชกาลที่สองชื่อว่าพานยักษ์ มีอธิบาย ว่าผู้ที่รับมอบสืบราชสมบัติต่อจากพระองค์ไป จะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ที่ประกอบไปด้วยความอ่อนแอไม่มีความสามารถในการปกครอง ยุคที่สาม รัชกาลที่สามชื่อว่ารักมิตร มีอธิบายว่า ผู้ที่สืบราชสมบัติต่อมา ถึงรัชกาลที่สามนี้ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงโปรดที่จะทำสัญญาผูกสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศมาก ยุคที่สี่ รัชกาลที่สี่ชื่อว่าสถิตธรรม มีอธิบายว่า ผู้ที่สืบราชสมบัติต่อมาถึงรัชกาลที่สี่นี้ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงพอพระทัยฝักใฝ่ในทางธรรม และพระพุทธศาสนามาก ยุคที่ห้ารัชกาลที่ห้าชื่อว่าจำแขนขาด มีอธิบาย ว่าจะมีการเสียดินแดนให้แก่ต่างประเทศ ในรัชกาลที่ห้าด้วยความจำใจ ยุคที่หกรัชกาลที่หกชื่อว่าราชโจรัน มีอธิบายว่า ผู้ที่สืบราชสมบัติต่อมาถึงรัชกาลที่หกนี้ เป็นพระราชาที่เปรียบเสมือนโจร คือพระเจ้าแผ่นดินที่จับจ่ายใช้สอยทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาก ยุคที่เจ็ดรัชกาลที่เจ็ดชื่อว่าทันทุกข์ มีอธิบาย ว่าผู้ที่สืบราชสมบัติถึงรัชกาลที่เจ็ดนี้ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มารับเคราะห์หนักตลอดรัชสมัย ยุคที่แปดรัชกาลที่แปดชื่อว่ายุคทมิฬ มีอธิบาย ว่าจะเกิดมีสงครามในยุคนี้ ประชาชนประชาชาติ จะต้องเสียสละทรัพย์สมบัติและเลือดเนื้อ เพื่อรักษาไว้ของส่วนใหญ่อันเป็นที่รัก แต่พระโหรา มิได้ทำนายไว้ถึงว่ารัชกาลที่8จะประสบเหตุการณ์ถึงสิ้นพระชนม์โดยลักษณะการเช่นนี้ ยุคที่ 9 ชื่อว่าถิ่นสกาว มีอรรถาธิบาย ว่าผู้ที่สืบสันตติวงศ์ของราชสมบัติต่อมา ถึงรัชกาลนี้ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มีบุญญาธิการ ประเทศจะเจริญรุ่งเรือง ยุคที่ 10 ชื่อว่าชาวศรีวิไล มีอรรถาธิบาย ว่าประชาชนพลเมือง จะถึงซึ่งอารยธรรมอันแท้จริงในยุคนี้ คือพวกมิจฉาทิฏฐิและอาธรรมจะเสื่อมสิ้นไป พวกนี้ถ้าไม่ตายด้วยคมหอกคมดาบ ก็จะต้องตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เพราะเป็นยุคของอารยชนที่มีจิตใจเป็นธรรม ที่จะอาศัยอยู่ในอารยประเทศ ถิ่นสกาวได้ ถ้าผู้ใดไม่มีศีลผู้นั้น ก็เท่ากับฝืนโชคชะตากรรมของประเทศชาติ จะต้องได้รับโทษถึงตาย โดยทางใดทางหนึ่งดังกล่าวมาแล้ว ยุคที่ 11 ชื่อว่าไทยมหารัฐ มีอรรถาธิบายว่าประเทศจะเป็นมหาอำนาจในยุคนี้ ยุคที่ 12 ชื่อว่า จักรพรรดิราช มีอรรถาธิบายว่าพระเจ้าแผ่นดินจะเป็นถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิในยุคนี้ คำยืนยันจากหลวงปู่มั่น ศาสตร์กษัตริย์เปรียบเสมือนเสาหลักค้ำจุนกันและกัน ถ้าขาดพระมหากษัตริย์ พระอริยบุคคลก็หายไปด้วย เรื่องของพระอริยบุคคลนี้ พระอาจารย์มั่นปรารภไว้หลายสถานที่ หลายวาระต่างๆกันแล้วแต่เหตุ ท่านกล่าวว่าชาวพุทธมีหลายประเทศ แต่จะขอกล่าวเฉพาะที่ใกล้เคียง คือเขมร ลาว เวียดนาม และพม่า นอกนี้ไม่กล่าว พระอาจารย์มั่นบอกว่า เราไม่ได้ว่าเขาเหล่านั้น แต่ได้พิจารณาแล้ว ไม่มีก็ว่าไม่มี มีก็ว่ามี ท่านหมายถึงว่าพระอริยบุคคล ในประเทศเหล่านี้ มีที่ประเทศพม่าเพียงคนเดียว อยู่ในหมู่บ้านที่ท่านไปจำพรรษา เป็นผ้าขาวคืออุบาสกผู้ถือศีล ซึ่งเล่ากันว่า บุตรสาว บุตรเขย และบุตรชายของผ้าขาวคนนั้นล่ะ ที่มาจัดเสนาสนะของบิดา เพื่อถวายพระอาจารย์มั่น และท้าวเจ้าคุณบุญมั่นครั้งจำพรรษาที่ประเทศพม่า ท่านว่ายกเว้นสยามประเทศแล้วนอกนั้นไม่มี สำหรับสยามประเทศตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงปัจจุบัน มีติดต่อมาโดยไม่ขาดสาย ทั้งคฤหัสถ์ชายหญิงและบรรพชิต แต่มักขั้นต้นคฤหัสถ์มากกว่าทั้งปริมาณ และมีสิกขาน้อยกว่า พระอาจารย์มั่นกล่าวต่อไป ว่าเราไม่ได้ว่าเขา เราไม่ได้ดูหมิ่นเขา เพราะประเทศเหล่านั้นขาดความพร้อม คือคุณสมบัติหลายอย่าง เช่นเรื่องอักขระที่ไม่เป็นพุทธภาษา คือเป็นฐานก่อนวิบัติ และองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ องค์พระมหากษัตริย์ของประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนานี้ก็สำคัญ ขาดไม่ได้ ถ้าขาดไป อริยบุคคลก็ขาดไปด้วย ท่านจึงกล่าวอีกว่า เมื่อพระพุทธเจ้าจะประกาศพระศาสนา ทรงหาหลักค้ำประกันอันมั่นคง คือมุ่งไปที่พระเจ้าพิมพิสาร ความสำคัญอันนี้มีมาตลอด หากประเทศใดไม่มีองค์ประกอบนี้ ซึ่งเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกก็ปฏิเสธได้เลย เปรียบเหมือนกับก้อนเส้า คือก้อนหินที่นำมาตั้งเป็นเตาทำอาหาร 3 ก้อน ก้อนที่ 1 คือความเป็นชาติ ก้อนที่ 2 มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ก้อนที่ 3 มีพระมหากษัตริย์เป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก หากขาดไปก้อนใดก้อนหนึ่ง ก็จะขาดความสมบูรณ์ไป ไม่เฉพาะจะใช้นึ่งต้ม แกงหุงหาอาหารได้ ที่มาหนังสือลำลึกวันวาน หนังสือรวบรวมเกร็ดประวัติปกิณกธรรม และพระธรรมเทศนาแห่งหลวงปู่มั่น จากบันทึกความทรงจำของหลวงตาทองคำจารุวัณโณ